ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับโครงการ Your 1st Stock นะคะ สัปดาห์นี้ตามที่สัญญากันไว้ค่ะ เรายังคงพูดคุยกันกับพี่นิ้วโป้งอธิป กีรติพิชญ์นะคะ ซึ่งเป็นต้นแบนักลงทุนนะคะที่มีความเชี่ยวชาญการลงทุนในกลุ่มสื่อสารมาอย่างยาวนานนั่นเอง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่นิ้วโป้งเล่าภาพให้เราฟังกันไปถึงวิวัฒนาการและพัฒนาการสำคัญของกลุ่มนี้ ถ้าใครอยากรู้อยากให้กลับไปเปิดดูมากๆมีประโยชน์มากเลย เราจะได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมหุ้นกลุ่มนี้ถึงเรียกว่าเป็นเมกะเทรนด์ของจริง
ครับ
คือคนอื่นหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นหุ้นตามกระแสซะมากกว่า แต่จริงๆแล้วข้างในนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่มันสอดคล้องกับภาพของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่มันเปลี่ยนแปลงมาหลายขยักแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดก็ดูเหมือนจะ มีบทบาทเหมือนกัน
ครับ
นักลงทุนน่าจะได้ศึกษากรณีศึกษาดีๆหลายรอบจากมหากาพย์
<laughs>
4G รอบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่นิ้วโป้งคะ
ครับครับ ครับผมก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย การประมูลคลื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกสทชท่านต้องทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีโรดแมพออกมาชัดเจน
ค่ะ
นะครับ ย้อนกลับไปครั้งแรกเนี่ยที่เรามีการประมูลคลื่นเนี่ยก็คือปี
อืม
2012 ก็มีการประมูลคลื่น
ค่ะ
2,100 เมกะเฮิรตซ์บางคนเรียก
อืม
2.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งรอบนั้นก็เป็น
อา
AIS DTAC แล้วก็ True
ค่ะอืม
นะครับได้ไปคนละ 15 เมกะเฮิรตซ์
อืม
การได้มาของคลื่นนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการสร้างโครงข่าย
ค่ะ
เกิดการสร้างงานเกิดการลงทุนและเป็นประโยชน์มากกับประเทศไทยนะครับ
อืม อืม อืม
ทำให้ประเทศไทยมี infrastructure ทางด้าน mobile broadband เนี่ยที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย
เออ
ทีหน้าเราจะสังเกตเห็นว่าในรอบ5 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
จากปี 2012-11 เนี่ย
อืมอืม
ประเทศไทยมีการใช้สมาร์ทโฟนอย่างมโหฬารเลย
อาใช่
คนเปลี่ยนโทรศัพท์จากเบอร์กดจากมือถือกดปุ่มเนี่ยกลายมาเป็นสมาร์ทโฟนแบบเต็มที่
อืม อืมๆๆ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนฮะพอตาม roadmap ของมันแล้วเนี่ยพอมี
อืม
3G ก็ต้องมี 4G
อืม
ซึ่ง 4G เนี่ยเผอิญมันไป match หรือไปเข้าคู่กันกับรอบของการหมดสัมปทานเดิม
ค่ะ อ
ขอืงบริษัทเช่น
ม อืม
อย่างของตอนนั้นเป็นของ DPC
ค่ะ
นะครับก็สัมปทานคลื่น 1,800 ก็หมด
อืมอืม
TrueMove สัมปทานคลื่น 1,800 หมดปี
ค่ะ
2013 ก็เลยเก็บคลื่นนี้ไว้เนี่ยเตรียมที่จะมาประมูล
อืม ประมูลใหม่
ซึ่งการประมูลเนี่ยในที่สุดในระหว่างทางมันมีอะไรสะดุด กึกกักกึกกักบ้างแต่สุดท้ายก็คือคลื่น
ค่ะอืม
1,800 มีการประมูลเมื่อเดือนพฤศจิกา
อืม
2558 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็
ค่ะ
ผลการประมูลก็เป็นราคาที่สูง
อืม
นะครับราคาที่สูงก็คือ จบที่ราคา 39,000 ล้านกับ 40,000 ล้านตีซะ
อืม ค่ะ
40,000 ล้าน
อืม
นะครับซึ่งถ้าสมมุติเราหารด้วยระยะเวลาของ license
อืม
ใบอนุญาตเนี่ยคือประมาณ 18 ปี
อืม
หาร 18 ปีเนี่ยก็ จะตกปีละประมาณ2,000 กว่าล้าน
ค่ะ
2,000 กว่าล้านซึ่ง 2,000 กว่าล้านเยอะไหม
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราเทียบกับใคร ถ้าเราเทียบกับเบอร์ 1 Mobile Operator เบอร์
อืม ค่ะ
1 มันดูเล็กน้อย
อืม
แต่ถ้าเทียบกับ
เบอร์ 3
เบอร์ 3 มันดูเยอะขึ้น
อืม
มันดูเยอะขึ้นเพราะว่า net profit เนี่ยมันจะถูกฮิตด้วย
มันต่างกัน
มันจะถูกชนด้วยปีละ
2,000 กว่าล้านอืม
2,000ล้าน โดยที่ตัวนี้ยังไม่รวม CAPEX งบลงทุน
ค่ะ
Network หรืออะไรต่างๆเลย
อืมอืม
แต่นั่นกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย
ค่ะ
เพราะอีกหนึ่งเดือนต่อมาคือเดือนธันวาปี
อืม
2558 มีการประมูลขึ้น 900 ขึ้น
ค่ะ
แล้วเป็นการกดที่ ทุกท่านทราบแล้วว่ามัน
เขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการประมูลคลื่น
ใช่ ก็มีคนแซวว่าเป็นราคาไม่ใช่ราคายอดดอย เป็นยอดดาวเลย
<laughs> ยอดดาว
ยอดดาวนาเมกด้วย
ใช่
<laughs> ดาวนาเมกอยู่นอกระบบ
คือมันสูงมากนะคะเกือบ 80,000 ล้านบาท
ครับ 76,000 กดกัน
อ่านะ
โอ้โห3วัน4 3วัน 4 คืนอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นต้นทุนที่สูง
ใช่ อืมอืม
ต้นทุนที่สูงและอายุใบอนุญาต 15 ปี
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเอา 76,000 ตั้งหารด้วย 15 เนี่ย ต่อปีเนี่ยโอ้โหมันเยอะนะ
ค่ะ
มันเยอะมาก แล้วมันหลายพันล้านมากนะครับ
ใช่
ก็ สิ่งเนี้ย ทีน่าถามว่ามันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรคมมายังไง สิ่งนี้นะครับมันหลังจากที่สิ่งนี้เกิดขึ้น Market Cap
อืม อืม
ของหุ้นกลุ่ม ICT กล่าวคือ Advanced InTouch DTAC
True
True แล้วก็ Jazz เนี่ย
อืม
หายไป 5 แสนล้านบาท
อืม
จุดต่ำสุดเกิดขึ้นช่วงเดือนมกรา
อืม
Market Cap ของหุ้น 5 ตัวนี้หายไป 5 แสนกว่าล้านบาท
อืมอืม
กว่าที่จะข่าวค่อยๆ ซึมซับ
ค่ะ
และมีแนวโน้มว่าอาจจะว่างคืนมาใบหนึ่งเนี่ย
อาอา
ค่อยๆ คืนมาเนี่ยกว่าจะทอนกลับมาเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
เรียกว่าใครขาย LTF ไปเมื่อต้นเดือนมกราเนี่ย <laughs> เป็นการทิ้งโง่เลยทีเดียว
<laughs> มีปวดใจ
ปวดแน่ครับ
มีปวดใจ
ปวดแน่เพราะว่าไส้ในของ
เออ
LTF ต้องมีหุ้นสื่อสารอยู่แล้วครับ เวลาเราทำ valuation เนี่ยเราใช้ DCF อย่างเงี้ย discount cash flow
อืม อืม อืม
มองไปข้างหน้า
อืม
นักวิเคราะห์ analyst หรือนักลงทุน VI เนี่ยก็จะมองเห็นว่า เฮ้ย ต้นทุนในการจ่าย capex
เออ
ค่าคลื่นเนี่ยมันไม่ใช่ระดับหมื่นล้าน
เออ
20,000 ล้านแล้ว
มันต้องโป่งขึ้นมา
ไม่ขำแล้วใช่ มันคูณ 5 เท่า
อืม ค่ะ
มันเป็นระดับ 50,000 ล้าน 70,000 ล้าน
อืม
แล้วเริ่มมีความกลัวว่ามันมีแต่จะแพงขึ้นเกรงว่ามันจะเหมือนที่ดิน
ค่ะ อืม
ถ้าแบบแข่งกันแบบนี้ปุ๊บ
อา
ทำให้valuation มองไปข้างหน้า คู่แข่งเพิ่มขึ้น
อืมต้นทุนมากขึ้น
ต้นทุนสูงขึ้น
อืม
ก็เลยแล้วแถมยังเกิด price war
ค่ะสงครามราคา
ใช่เกิดสงครามราคา
แย่งลูกค้ากันอีก
ใช่ทำให้มุมมองไปข้างหน้าของกลุ่มนี้เลยด้อยลง
อืม
กว่าที่ตลาดจะค่อยๆ รับรู้ และปรับตัวพ้นจุดต่ำสุดในช่วงเดือนมกราแล้วปรับมาช่วงมกรา
ค่ะ อืม
กุมภาแล้วก็มีนาเนี่ยเราใช้เวลาพอสมควร
อืม อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะอืม
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าช่วงนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงปรับตัวของข่าวต่างๆ
อืมอืม ค่ะ
ที่จะค่อยๆสะสมแล้วก็แปลความออกมาเป็นการตัดสินใจของนักลงทุน
อืม อืม อืม
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยความเชื่อของผมคือในอนาคตเนี่ย
อืม
ประเด็นที่หนึ่งคือกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ดี
ค่ะ
แนวโน้มในอนาคตดี
อืม
นะครับ สิ่งที่ 2 คือ ความคาดหวังเรื่องมูลค่าคลื่นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะถูกปรับให้สมเหตุสมผลมากขึ้น
อืมอืม
นะครับซึ่งณจุดนี้เราตอบไม่ได้ว่าจะเป็นยังไง แต่มันควรจะสมเหตุสมผลมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับประเด็นที่ 3 คือ งบการเงินของหุ้นกลุ่มนี้
อืม อืม
ในช่วงปี 2 ปีนี้ จะต้องเรียกว่าสะอึกอะ
อา
hiccup คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
เพราะว่า โอเปอเรเตอร์รายใหญ่รายหนึ่งเนี่ย
อืม
จะต้องมีการเปลี่ยนลูกค้ามาใช้ 3G
ค่ะ
มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า device subsidy
อืม
device subsidy คือลูกค้าคนไหนยังใช้มือถือ
อา
รุ่นอาม่ารุ่นกดปุ่ม
อา ค่ะ
นะครับอยู่เนี่ย
อืม
ต้องเปลี่ยนมาเป็นรุ่นสมาร์ทโฟนหรือรุ่นที่รับ
อา
3G
ซึ่ง Mobile Operator ต้องเปลี่ยนให้เขา เป็นต้นทุน
ใช่
อันนี้เป็นต้นทุน
คือ ultimate goal คือใจเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเองใช้ของดีๆ
อืม ค่ะ อา
แต่ว่าถ้าสมมุติลูกค้าเปลี่ยนไม่ทัน Mobile Operator จะทำสิ่งที่เรียกว่า
อา
device subsidy คือ
อืม
ขายด้วยราคาถูกเป็นพิเศษหรือถึงขั้นไปแลกฟรี
อืม อืม
หรือถึงขั้นไปแลกฟรี เพราะนั้นสิ่งนี้จะเป็น
อืม
cost ที่บวมขึ้นมา
ค่ะ
cost ที่บวมขึ้นมาซึ่งสิ่งนี้นักลงทุนอาจจะต้อง
อา
คาดการณ์
อืม
และงบในปี 2 ปีนี้มันอาจจะมีต้นทุนที่พิเศษขึ้น เพราะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
แต่ในระยะยาวๆหลังจากที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ทุกอย่างผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านแล้ว มันก็จะกลับไปสู่ช่วงที่ค่อยๆมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ต้นทุนต่างๆ ไม่บวมเหมือนเดิม
ค่ะ พี่นิวโป้งกำลังจะบอกพวกเราว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ตกอกตกใจ
ครับ
สำหรับการเคลื่อนไหวในกลุ่มนี้ถ้าเราเข้าใจว่าพื้นฐานของมันคืออะไร
ครับ
แล้วเมกะเทรนด์ที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในมิติไหนต้นทุนที่จะกระทบมันจะกระทบในระยะสั้นหรือยาวอย่างไรเราจะทำใจได้
ครับ ทำหนึ่งคือทำใจได้
<laughs> ทำใจได้
กับสองคือเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราควรที่จะลงทุนเพิ่มหรือในช่วงเวลาที่มันเป็น
อา
good stock อยู่แล้วล่ะ
อืมอืม
ณจุดนี้มัน good price แล้วหรือยัง
อืม
ถ้ามัน good price หรือราคาดีเป็นหุ้นดีและราคาดีด้วย
ค่ะ
เราสมควรที่จะสะสมเพิ่มไหม
อืม
หรือเป็นช่วงที่แบบโอ้โหฝุ่นตลบเลย เราควรจะหยุด wait and see คือนั่งดูไปก่อนไหม
อืม อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ณหุ้นตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเวลาที่ต่างกันในรอบ
อืม
5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
การตัดสินใจไม่เหมือนกันเลย
อ
เพืราะข่าวรูปแบบ
ม
outlook
ค่ะ
ภาพอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
แม้กระทั่งในช่วงเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาสั้นๆเนี่ยโอ้มันพลิกไปพลิกมาเหลือเกินทีหน้า
ค่ะ ใช่ เกมนี้เขาเรียกว่าโอ้โหต้องแบบคว่ำกระดานเล่นกันนะคะ <laughs> เพราะว่ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความผันผวนมากและนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก่อนที่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันในรายละเอียดนะคะว่าถ้าเรากลับมาวิเคราะห์วางในเรื่องของภาพความผันผวนไว้ก่อนวิเคราะห์ในเรื่องของโมเดลธุรกิจของแต่ละเจ้ากับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยเนี่ยนะคะใครจะมีโอกาสชนะได้มากที่สุดและคำถามสำคัญที่
ครับ ครับ
value shareholders ควรจะตั้งคำถามมาทั้งในเรื่องของการลงทุนกับตัวเองนะคะแล้วก็การหาข้อมูลสำหรับการลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีมิติไหนกันยังไงกันบ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่นิวโป้งยังอยู่กับเราแล้วก็จะมาฉายภาพนี้ให้เราได้ติดตามกันต่อเนื่องนั่นเองค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่นิวโป้งทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ